สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สาวญ้อพอกะเทินจ้า วันนี้สาวญ้อพาทุกคนมายกยอ ยกสะดุ้งตึกปลาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาดูบรรยากาศตอนแลงๆ ตอนเย็นๆ พี่น้อง เลาะฮิมห้วยเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้สิหมานอยู่บ่พี่น้อง จ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า สาวญ้อสิพาไปเบิ่งคุณยาย ยายยาวตึกอยู่ทางพู้น เสื้อสีเขียวๆ มื้อนี้บ่หมานพี่น้อง สาวญ้อบ่หมานมื้อนี้ ไม่หมานปลาเลย พาไปเบิ่งคุณยาย คุณยายสิได้อยู่บ่มื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ถืกมื้อนี้ ลัดเลาะไปตามริมห้วย ไปหาคุณยายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณยาย โอ้ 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 ไม้แทงหัว ปลาอยู่ริมห้วย นี่หม่องนั่งตึกเบ็ดพี่น้อง ทำเลดีขนาดเลย วานนี้สาวญ้อมาตึกอยู่วังนี้ ได้สองสามตัวอยู่ ฮะ ปลาบอนบ่ เออ
น้ำไหลเด้
พามาเบิ่งห้างหมอลำซิ่ง ขัวไปแล้วพี่น้อง ผู้ข้ามไปบ่ได้ ก็เลยต้องได้ย้ายที่
บนติ้งป่า แล้วชอบเดี๋ยวลงต้นได้เลยเนี่ย
โอ้ ขัวไม้ไผ่ไปแล้วน้ำมาสองเทื่อไปเลย ห้างหมอลำ ห้างหมอลำสาวญ้ออยู่ในโค้งน่ะ ไปตึกบ่ได้ เบิ่งคุณยายหมานอยู่บ่ นั่นเด้ ห้อยแหละ
เนาะเนาะ
เอ้ยตุนกับบ่ลงมาความสะดุ้งไว้ ตุ๊กตากับบ่ได้มามื้อนี้ ยัก ไปเบิ่งควาย
เอาลงบะเนี่ยบ่มีจังมึงอ่ะ
ลมหนาวมาแล้วเนาะยายวนวอยๆล่ะ
เออ
ฝนตกฝนบ่ถึกป่า
แต่ลมมาบ่ไปพ้นลมมันไปที่อยู่
มึงนู้ได้ซ้ำใดละพอปิ้งอยู่บ่
พอแล้ว
มึงนู้ยอมมึงนู้ในกระยัง
ไม่ได้มาแต่พวกก็10 กว่าแล้ว
ค่อยให้ได้5 โตป่า 5-6 โตนี่ล่ะ
ถึงบาท3ก็มีแต่พวก2 บาท
โอ้ป่าบอนคักแท้พ่อ
มันชนะจริงๆมันหูจักผลบ่ยังวะ มืออีกแล้ว
ตุ๊กตาว่าสิลงมาอยู่ได้มื้ออื่นเพิ่นว่า
ตอนเช้านี้ ยาสิมา
จักสิมาบ่มา พันยากเด้มื้ออื่นสิ ห่างไปพ้นแหล้ว
เออ
ยันมาเพิ่น
มาก็ฮิยา
ยันมาเพิ่นบ่อยากเมื่อจักเทื่อ บ่ได้ปลามื้อนี้บ่มานเลย ปลาดองเลยนะ ไปเก็บสะดุ้งเมื่อ
เออบ่แล้วเอาไปชั่นไว้แต่ผมเลย
ไปเมื่อพี่น้องหาให้กับข้าวกินข้าวหิวข้าวแล้ว ไม่หมานเลยวันนี้ พาพี่น้องมาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งนาพี่น้องวิวทุ่งนา นี่ วิวสวยๆที่สาวญ้อถ่ายลง คลิปก่อนคลิปนานแล้วพี่น้องนี่แหละมุมนี้แหละ วิวสวยๆมุมนี้ ตะเวนตกดิน นะพี่น้องเนาะ นี่ซุ้มเรือนแก้วของ น้องตุ๊กตาพี่น้อง <laughs> ซุ้มไผ่เพิ่น เลาะหิมห้วยนะ แต่ต้องเดินระวังระวังหน่อย พลัดแปลดลงนี่ <laughs> บลุ้มลงน้ำไปแล้วพี่น้องเลย ไป เก็บโอ้โอ้ล้ม เก็บสะดุ้งกลับบ้านกัน ปกติเมื่อ ค้ำบ่เห็นหุงผู้ใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ถึกป่า สิพาเดี๋ยวเมื่อตะแวงตะเวนค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน จะไปซ้อมรำงานแห่ปราสาทผึ้งพรุ่งนี้จ้ะ สาวยอได้ไปร่วมขบวนผักขะแยงจ้ะพี่น้อง ข้าวน้องตุ๊กตา ข้าวน้องตุ๊กตา ปีนี้ข้าวบ่อยากงามพี่น้องเอ้ย ทางพีข้าวบ่อยากงามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่อันข้าวเตี้ย มานกลมและข้าวเพิ่นก็ได้ กลมมานแล้ว ไปจ้ะ ว้าวลายแล้ว เก็บสะดุ้งกันกลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง จ้า จ้างเมื่อตัวนึง ยายเก็บแล้ววะ เทให้คุณยายเลย วันนี้
แต่ผู้มันจะปลาตัวน้อยได้ แต่พี่ปลาตัวใหญ่นะ โอ้ย
โอ้ โอ้
ก็อย่างก็ดี โย่ให้แน่
ไปจ้า กลับบ้าน บ่ได้ปลาไม่เป็นไรจ้าวันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขากล้องกะ เอียงซ้ายเอียงขวา โอ้ ปลาบ่อนดีดี บ่ถืกสะดุ้งพี่น้องมื้อนี้ ไป คุณยายไปละ เบิ่งน้องโต้งตุ๊กตา ได้ปลาอยู่บ่ ปลาฮอดบ่แล่นบ่ลงเลยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นฮู้จักฝน จักฝนสิตกเนาะ โต้งน้องตุ๊กตาก็บ่มี บ่มีเลย มื้อนี้มาเอาบรรยากาศ ไป เมือ